สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ช่วงนี้ก็เมฆฝนมานะครับ ฝนเป็นช่วงฤดูฝนพายุเข้า ก็ดูแลรักษาสุขภาพเองนะครับอย่าเจ็บจะป่วยเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่สบาย ก็ฤดู ช่วงหนึ่งแล้งก็แล้งมากนะครับบางฝนก็ดีหน่อย มีน้ำถ้าใช้ยันปีหน้าได้ยิ่งดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นดงข้าวโพดครับ หนอนก็เริ่มทำอะไรเยอะแล้ว เป็นข้าวโพดหวานเนาะ ก็วัวควายก็เข้าคอกหมดแล้วนะครับ ก็กลับมาที่สวนแล้วก็ไปนอนกันทำต่อ นั่นก็ วีเวงวีโวงเวงคืน นี้ไฟไม้ดีกว่าครับนี่ดาบไปปืนอากานะครับยึดมาจาก พุ่งทหารเขมร ปีสี่ห้านะครับตอนปะทะกัน ตอนนั้นมาลักไม้พยุงเนาะ มันก็นอนนอนหลับไม่พูดอะไรครับผมก็เอามาจากเอวครับ ใช้แท่งหน่อไม้ รีบแทงในเช้าเดี๋ยวเจ้าของเขามาเห็นนะครับ ฝนตกใหม่ๆเขาไม่ออกมาเราต้องรีบครับ นี่ครับ หน่องามๆของกูครับ สองหน่อสามหน่อ รีบดีกว่าช้าไม่ได้ กำลังแกงเขียครับ ข้างในก็หน่อ เหลือไว้ให้เจ้าของมันบ้างครับเดี๋ยวมันจะเสียใจ นะจ๊ะ วันนี้สี่โมงเช้าก็ดักรถกับเขาครับว่าสิหาเห็ดมาแกงใส่หน่อไม้ก็ได้เห็ด เฟืองถุงหนึ่งครับนึกบ้านน้องเฮาก็ดีอย่างหนึ่งครับมีรถพุ่มพวงในแล่นเข้าในไร่ในนา เวลาทำนาทำไร่พอได้อาศัยกินเลยครับ พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้มาหาหนอครับที่เหลือเขาเอาไว้ให้เจ้าของมันกินแน่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะนำไปปอกครับพอดีแกงครับพ่อนะมันนี่คือแกงใส่เห็ดขารถกับเขาครับพอรถกับเขามาหน่อไม้ต้มจืดเรียบร้อยก็ใส่ยายานางลงไปครับ คลุกคลิก อืม มื้อนี้พิเศษแน่ ใส่เห็ดเฟืองลงไปน้ำ จังวะมัน ใส่หน่อยจะใส่หลายครับคนถึงมากินน้ำหลาย นี่ครับ เอาลอยมันยุบลงไปสักพักก่อนเพราะว่ามันสุกอยู่แล้วเห็ดเฟืองพอมาหาได้ผมจะใส่ ใบขะแยงตามลงไปเลย ต้อง ก็ต้องเสียเวลาทานนั่นทานนี้ครับ มันก็อยู่ในหม้ออยู่แหละ ใส่ไปหอดหากมันแสบคำหากมันเลย ใครไม่เคยกินอย่าฝาดตาย โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาแดกมาใส่ ใส่ปลาแดกตอนลงไปครับมันก็ ใส่ชูรสเนาะประมาณนี้เพราะว่ามันมีเงินซื้อครับ ไปนัวน้ำกันในหันครับ ซ้ำปลาแดกก็แซ่บแล้ว ปิดฝาใช้เวลาสามวัน สามวันผ่านไปเปิดฝาครับ เดือด ใส่ลูกโดดลงไปครับ นี่ยังหลายภาษาแกงหน่อไม้ แซ่บก็นี่ก็ลาบหัวทันแล้ว โอเคครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย นี่ครับแมงวันยังมาลง คนได้หลายตักกระแตนเอาใหม่ เฮ็ดเอาไว้ นี่ครับ ก็ได้กินแล้วครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับอากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเนาะมนุษย์เราเกิดมาได้ไม่นานก็จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีทุกผู้ทุกคนนะครับนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ